สวัสดีครับ มื้อนี้ไอ้พ่อใหญ่ฮีโร่สายบุญนะครับ กะสิพาพี่น้องไปทำบุญของหาพี่น้องที่หนองคายนะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่งออกจากเขตอำเภอโพนทองนะครับ อยู่ที่สี่เลนระหว่างกาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์กับมุกดาหารนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มุ่งหน้าไปเส้นกาฬสินธุ์ก่อนนะครับ จั่งสิเลี้ยวขึ้นไปอำเภอสมเด็จนะครับ แล้วก็จั่งสิเข้าวังสามหมอ อำเภอสามชัยพุ้นนะครับ จั่งสิขึ้นอุดรอีกเทื่อหนึ่งนะครับ คือจุดหมายก็คืออยู่ที่อำเภอบ้านดุงนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ บ้านคำมะกั้งนะครับ คือพี่น้องได้เสียชีวิตแล้วก็เลยได้ไปเบิ่ง ไปฌาปนกิจก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าพี่น้องอยู่ทางนั้นอยู่ไกลกันอยู่นะครับ ระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็อำเภอโพนทองนี่ห่างกันก็ประมาณจัก 200 คือ 300 กิโลนี่แหละครับ ก็กำลังเดินทางออกจากบ้าน ก็ออกจากบ้านประมาณ 6 โมงนะครับ ออกจากบ้านประมาณ 6 โมง แล้วก็เลยนี่แหละครับ เพิ่งเดินทางเข้ามาฮอดสี่เลนเนี่ยครับ ก็คงสิใช้เวลาโดนนะครับ กว่าสิฮอดนะครับ ก็เลยคอมเมนต์ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเราไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งเส้นทางไปนำกันนะครับ ระหว่างสี่เลนเนี่ยไปสิเข้ามุ่งหน้ากาฬสินธุ์นะครับ เฮาก็สิไปเลี้ยวระหว่างเส้นทางไปอำเภอนามนนะครับ เฮาสิเข้าไปนามนก่อนนะครับ ก็สิลัดใส่อำเภอสมเด็จนะครับ เป็นเขตของกาฬสินธุ์ครับ เดี๋ยวนี้กำลังมุ่งหน้ากันไปเรื่อยๆ นะครับ โอ้ย คนที่ไม่ใส่กางเกงอะ
ได้เขาบอกอยู่
บ่ฮู้แล้วว่าถ้าค่อย นี่แหละก็ชะลอรถเบิ่งนะครับ บ่ได้เบิ่ง นี่ก็คนแปลกๆ อยู่นะครับ แต่บ่ได้ชะลอรถเบิ่งนะครับ ที่บ่ใส่เสื้อกางเกงก็ใส่ <laughs> บ่ดีปานใดนะครับ ก็เลยบ่นี่แหละครับ ครับ เฮาก็สิไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ก็อยู่ระหว่างบ้านภูเขาทองนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับนะครับ ไปจนกว่าสิฮอดทางแยกขึ้นอำเภอนามนนะครับ เนี่ย
ตอนนี้ลูกค้าเพิ่นบ่ได้เอาเพชร ลูกค้าตำบักหุ่งเพิ่นบ่ได้นี่ ตำบักหุ่งไก่ย่าง อันอยู่หน้าวัด นั่นไหม หน้าวัด
นี่แหละครับ สำหรับพี่น้องไงนะครับ นี่เป็นนี่กะพี่น้องนะครับ มันกำลังขับรถ คือกะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วก็ ครับ เนี่ยครับ นี่พี่น้อง ก็บ่ได้ไปหลายคนครับ ไปรวมแล้วก็ประมาณจักห้าคนนะครับ รถก็บ่เต็มดอกนะครับ แล้วก็เลยสิพาไปเบิ่งว่า ระหว่างทางนี่มันสิไปไหนครับ พวกผมก็บ่ค่อยได้ไปดอก ทางเส้นนี้นะครับ คือฮีโร่สายบุญก็เลยว่า มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเห็นนะครับ ระหว่างทางสี่เลนทางสวยงามมากครับ เพิ่นเฮ็ดเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ปี พ.ศ. 2550 57 58 นี่แหละครับ นี่ก็เพิ่งเปิดเป็นทางการจะได้แล่นนะครับ จากกาฬสินธุ์เข้ามุกดาหารนะครับ ทางเส้นนี้รู้สึกว่าสะดวกครับ รถกะคือบ่เพ่นพ่านปานใดนะครับ เป็นทางที่เปลี่ยวดีนะครับ มีความเร็วได้ครับ นี่ตรงนี้ครับ ก็มาเนี่ยนะครับ คอมเมนต์นะครับ ตรงนี้ก็สิให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่าเส้นทางมันก็แล่นง่าย
ว่าง
ครับ ถนนก็ว่างดีนะครับ คือรถก็ยังบ่ทันเพ่นพ่านเข้ามาได้นะครับ ระยะนี้นะครับ นี่คือแล่นไปก็บ่ค่อยมีทางร่วมนะครับ ก็ไปเรื่อย มีแต่ทางเฉพาะหมู่บ้าน แยกเข้าหมู่บ้านเท่านั้นนะครับ
จับขับรถเลี้ยวสามเที่ยวเลย
มีกล้องเหรอ
มันจะตั้งนานเลยแหละ
ตั้งอยู่หม่องกับคนหัวใกล้ๆ เข้ากาฬสินธุ์
มารถเดี๋ยวเราไม่ต้องจอดเนาะ รถจับไป
เอาไปเบิ่งทิวทัศน์ข้างทางไปเรื่อยๆ นะครับ
มันเป็นพื้นไปอยู่
ก็รู้สึกว่าสิสบายนะครับ ไปได้ง่ายสบายนะครับ
เดี๋ยวมันก็จะใจทางไหนแล้ว เมื่อย สิพัดลม สิพัดลม
นอนบ่
แล้วก็ไม่รู้แวะๆ อยู่ เปลี่ยนแปลงแค่แบบ
รถแล้วมีผมก็มุมว่ะ
นี่แหละครับ ขนาดว่าถนนชนบทของประเทศไทยนะครับ เนี่ย ถนนเป็นส่วนของชนบทด้วยนี่ที่เขาเจ้าเฮ็ด ถนนเฮ็ดดีครับ เฮ็ดสวยงามนะครับ มันก็สิต่างกันแน่นะครับ กับไประหว่างจังหวัดนะครับ เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นอยู่ในเขตชนบทนะครับ ไอ้สี่เลนนะครับ นี่ตรงนี้คือเป็นถนนสี่เลนนะครับ บ่แม่นสองเลนนะครับ สี่เลนใหญ่นะครับ ระหว่างจังหวัดต่อจังหวัดนะครับ มันก็ยังไอ้นี่อยู่นะครับ ดีนะครับ คือได้มาตรฐานนะครับ
ตอนนี้ผมว่างาน
ฝนนี่ก็สิ แต่บ่ค่อยตกแล้วครับ ฝนก็ได้นะครับ ปีนี้ก็ฝนก็คือสิบ่ดีปานใดนะครับ ระหว่างไอ้เดือน 6 กับเดือน 7 นะครับ ต่อกันนี่ก็ยังบ่ทันได้มีฝน เขามาเฮ็ด เขาจะได้เฮ็ดนานะครับ เพราะว่ายังเป็นต้นปีนะครับ เพิ่งเข้าฤดูฝนแค่ 2-3 มื้อเองนะครับ คือสิ้นสุดฤดูร้อนแล้วก็เข้าในฤดูฝนแล้วนะครับ คือเดือน 6 นี่เป็นสิ้นสุดของฤดูร้อนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นเข้าในฤดูฝนแล้วนะครับ ไปสิ้นสุดเทื่อหนึ่งก็พฤศจิกาเป็นสิ้นสุดของฤดูฝนนะครับ ก็เป็นเข้าช่วงฤดูหนาวนะครับ ตอนนั้นเทื่อหนึ่งนะครับ นะครับ ก็กำลัง แถวนี้ก็กำลังเจริญนะครับ เพิ่นกำลังเฮ็ด มีความเจริญขึ้นนะครับ แถวนี้นะครับ มีศูนย์รถนะครับ นี่นะครับ เราก็จะแล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะฮอดทางแยกขึ้นสมเด็จนะครับ นี่ ใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะครับ เราก็จะเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ ถนนเส้นนี้ คือมันสะดวกมากเลยครับ ถ้าผู้ใดคิดว่าสิเข้ากาฬสินธุ์อยู่ในเขตโพนทองเนี่ย มาเส้นนี้ดีกว่านะครับ มีทางลัดขึ้นมานะครับ ออกจากโพนทองเข้ามาที่ตำบลคำมะดีนะครับ ลัดออกมาใส่สี่เลนนะครับ คันที่เข้ากาฬสินธุ์นะครับ ง่ายกว่านะครับ แล้วก็บ่มีรถเพ่นพ่าน เพราะที่ได้ที่นะครับ มันแล่นง่ายนะครับ มันก็มาง่าย เข้ากาฬสินธุ์นี่ เรามาซื้อของที่ตลาด <coughs> เกษตรกาฬสินธุ์ คือมาเส้นนี้ได้เลยครับ ตรงเข้าไปในกลางในเมืองนะครับ มีสินค้าหลายนะครับ ที่ตลาดเกษตรกาฬสินธุ์นะครับ ตรงมาเส้นนี้ได้ง่ายนะครับ สันที่ตลาดโพนทองนะครับ บ่จำเป็นต้องแล่นเข้าไปที่เส้นโพนทองขอนแก่นนะครับ ตรงนั้นมันก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่ารถมันเพ่นพ่านหลายเกินไปนะครับ ก็เลยอยากแนะนำให้มาเส้นนี้นะครับ เฮาก็สิขึ้นอุดรนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งว่า ไปตามป้ายก่อนนะครับ มีเส้นทางใดที่ไปได้นะครับ ดอนจานนะครับ ตรงนี้ป้ายของอำเภอดอนจานนะครับ มุกดาหาร กาฬสินธุ์ลงไป
นี่เราก็เข้าดอนจาน
เขตดอนจานแถวนี้ ถ้าเลี้ยวขวาขึ้นไปจั่งสิแม่นเขตนามนนะครับ มันก็รอเบิ่งก่อนว่า เส้นทางสิไปนามนนี่มันสิอยู่ระหว่างใดนะครับ ระหว่างบ้านแกเปะหรือสิอยู่ระหว่างใดก็ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาแน่นะครับ บ่ยาก แต่ว่าทางมันสะดวกนะครับ ไปง่ายมาง่ายอยู่นะครับ เฮาก็ยังบ่ทันเห็นป้ายว่าสิได้ไปอำเภอนามนนะ นะครับ มันก็ไปเรื่อยๆ นะครับ คือทางมันโล่งนะครับ บ่มีรถแซงพุ้นล่ะครับ ที่แล่นเนี่ย สบายเลยนะครับ รถไฟ ขอนแก่น กมลาไสย ไปเรื่อย เนี่ยครับ แล่นมา 20 นาทีจะค่อยมีรถสวนขึ้นมานะครับ คือมีรถแซงมานะครับ เนี่ยครับ มีน้อยนิดก็จะเกิดนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ อีกหน่อยก็คงสิเข้าเขตนามนนะครับ ไปเรื่อยๆ ข้างทางก็คือมีทิวทัศน์ที่ดีนะครับ มีสวนยาง ใช้เวลาไปนะ ประมาณบ้านแกเปน้อยนะครับ เดี๋ยวนะ เข้าไปในทางร่วมทางแยก ลำคา มุกดาหาร สิงห์ นี่ครับ เราผ่านมา เฮ เห็นหลวงพ่อใหญ่นะครับ แต่ว่าบ่ได้ฮู้ชื่อว่าเพิ่นเป็นหลวงพ่อหยังนะครับ
พ่อศิลา
เป็นหลวงพ่อศิลาบ่ ผ่านไปเรื่อยๆ อันนี้เฮาสิใช้เวลาแล้ว <coughs> 16 นาทีนะครับ ยังบ่ทันได้ถึงไอ้เลี้ยวระหว่างอำเภอนามนนะครับ ก็เฮาก็สิพักก่อนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งไอ้ EP ที่ 2 นะครับ เขายังต่อเนื่องกันไปอีกเทื่อหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีไว้นี้ก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ